ทีมราชนาวีคว้าแชมป์การแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลเทศบาลตำบลบางปู ประจำปี 2567 รุ่นประชาชนทั่วไปชายในรายการนี้ไปครอง โดยเอาชนะทีมทีมงาน ปป+10 ไปด้วยสกอร์รวม 76-68 คะแนนค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2567 เวลา 16 นาฬิกา ที่สนามบาสเกตบอลอาคารศูนย์กีฬาซีคอมเพล็กซ์เทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ กองการศึกษาเทศบาลตำบลบางปู นำโดยนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู จัดโครงการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รอบชิงชนะเลิศ ประเภทรุ่นเยาวชนหญิง อายุไม่เกิน 18 ปี ประเภทรุ่นเยาวชนชาย อายุไม่เกิน 17 ปี และประเภทประชาชนทั่วไปชาย เป็นการพบกันระหว่างทีมราชนาวีที่มีดีกรีทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน 1 คน อดีตทีมชาติไทย 1 คน และแชมป์สแลมดังก์ประเทศไทย 1 คน พบกับทีมทีมงาน ปป+10 ดีกรีรองแชมป์การแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลเทศบาลตำบลบางปูประจำปี 2566 ซึ่งผลการแข่งขัน 4 ควอเตอร์จบลงทีมราชนาวีเอาชนะทีมทีมงาน ปป+10 ไปด้วยสกอร์รวม 76-68 คะแนน คว้าแชมป์การแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลเทศบาลตำบลบางปูประจำปี 2567 ในรายการนี้ไปครองค่ะ โดยมีนายเอกรักษ์ศรีชมพันธ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางปูเป็นประธานกล่าวปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยเรืออากาศตรีเฉลิมชาติ ไวยวิลา เลขานุการนายกเทศมนตรี พันจ่าเอกวัชนันท์ วรางพิสุทธิ์ รองปลัดเทศบาลตำบลบางปู นายณัฐพร พรหมมาศ ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ และรักษาการผู้อำนวยการกองการศึกษา คุณแสงเดือนเรืองอร่าม เลขานุการส่วนตัวนายกเทศมนตรีตำบลบางปู นายบรรจงโตสงวน นายสมศักดิ์โกทัน ที่ปรึกษาภาคประชาชน ร่วมกันมอบรางวัลและเงินรางวัลโครงการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ให้กับทีมที่ชนะการแข่งขันดังนี้ค่ะ รุ่นเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 18 ปี รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัลจำนวน 7,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีมสตรีมหาพฤฒาราม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินรางวัลจำนวน 5,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีม MPS รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินรางวัลจำนวน 4,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีมโรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณ ส่วนรุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน 17 ปี รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัลจำนวน 20,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีม KOB Academy รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีมโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเงินรางวัลจำนวน 8,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีมโรงเรียนสตรีวิทยา 2 สำหรับรุ่นประชาชนทั่วไปชาย รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัลจำนวน 18,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีม ราชนาวี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัลจำนวน 10,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีม ทีมงานปป+10 รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเงินรางวัลจำนวน 8,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลได้แก่ทีมสอยดาวค่ะ
ครับสวัสดีครับก็จบไปแล้วครับกับการแข่งขันบาสเกตบอลบางปูนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่จัดที่ C Sport Complex แห่งนี้นะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับจากทุกทีมชั้นนำนะครับแล้วก็เราก็ได้นำกรรมการจาก TPL ลีกสูงสุดของประเทศมาตัดสิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการแสดงให้เห็นว่าเราจะยกระดับบาสเกตบอลในบางปูแล้วก็ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับในปีถัดไปเนี่ยก็จะเอาความคิดเห็นข้อติชมต่างๆเนี่ยมาจัดงานให้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับยกระดับมากขึ้นยังไงต้องขอขอบคุณทั้งทุกทีมแล้วก็ผู้ร่วมชมนะครับแล้วก็ผู้จัดแล้วก็คณะกรรมการนะครับที่ทำให้งานนี้ออกมาได้เป็นที่น่าประทับใจแล้วก็สนุกตื่นเต้นมากจริงๆนะครับถ้าใครไม่ได้มาดูไว้ปีหน้าเจอกันอีกนะครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ